ทุกคนครับในตอนนี้ค่าไฟแพงมากครับ แล้วก็ส่งผลให้แอร์โซล่าเซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์กำลังเป็นกระแสที่ดังมากในขณะนี้ครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ เดือนมีนา เมษา พฤษภา โอ้โห ตลาดแอร์ปีนี้ว่ากันว่าจะขายดีมากครับ รวมทั้งในปีนี้นะครับตลาดแอร์โซลาร์เซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับกำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นกระแสอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นแอร์ที่ประหยัดไฟและสามารถใช้ไฟได้ 2 ระบบครับ ในตอนกลางวันนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเปิดแอร์ไปเลยครับทั้งวันครับ แล้วก็แทบไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยครับ เพราะว่าแอร์ใช้ไฟจากแสงแดด ใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลักครับ แล้วก็ในตอนกลางคืนนะครับก็สามารถเปิดแอร์ได้ด้วยครับ เพราะว่านะครับแอร์โซลาร์เซลล์นะครับเป็นแอร์ที่ใช้ได้ทั้งไฟบ้าน แล้วก็ไฟจากแสงแดดครับ แล้วก็จากปัญหาเรื่องค่าไฟแพงนี้เองครับ ในตอนนี้นะครับมีพี่น้อง FC นะครับทักไลน์เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกับทีมงานร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์กันเยอะมากเลยนะครับว่าพี่หมีครับแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 9,000 BTU ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง มีราคาเท่าไหร่ครับแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 12,000 BTU ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง แล้วก็มีราคาเท่าไหร่แอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 18,000 BTU ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง ราคาเท่าไหร่แอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 25,000 BTU ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง ราคาเท่าไหร่ครับ ทุกคนครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าในตอนนี้นะครับช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยกำลังขาดตลาดอย่างมากครับ และก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ร้านแอร์ก็ดี แล้วก็โชว์รูมแอร์ก็ดีครับกำลังประกาศรับสมัครช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับใช้กับแอร์โซลาร์เซลล์กันเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็จากปัญหาช่างติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ขาดตลาดนี้นี่เองครับ ในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จึงจะมาแจ้งข่าวดีครับ ในตอนนี้นะครับทางกลุ่มอาจารย์วิศวกรโซลาร์เซลล์จากบริษัทโซล่าถูกดีนะครับกำลังเปิดรับสมัครคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัตินะครับ เรียนทั้งหมด 2 วันเต็มนะครับ ซึ่งทางอาจารย์วิศวกรนะครับจะมาสอนนะครับหลักสูตรนะครับต่อไปนี้นะครับ1นะครับจะสอนความรู้พื้นฐานด้านไฟฟ้าเบื้องต้นครับ แล้วก็2ครับจะสอนความรู้พื้นฐานด้านโซลาร์เซลล์เบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีพื้นฐานเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ท่านสามารถเข้าเรียนได้ครับ เพราะว่าอาจารย์วิศวกรจะปูความรู้พื้นฐานให้ท่านก่อนนะครับ แล้วก็3ครับจะสอนนะครับ รวมทั้งจะแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับจะสอนวิธีการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นสายไฟโซลาร์เซลล์การเข้าปลั๊ก MC4 ต่างๆ ให้ท่านได้ลงมือปฏิบัติได้นะครับ ลงมือทำกันเองจริง ๆ นะครับ ข้อ5นะครับจะสอนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาประเภทต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีตหลังคากระเบื้องลอนคู่ หลังคานะครับ CPAC มาเนียนะครับรวมทั้งนะครับจะสอนติดตั้งนะครับโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับใช้ลดค่าไฟภายในบ้าน และก็ไฮไลท์เลยนะครับ จะสอนนะครับวิธีติดตั้ง แอร์โซล่าเซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ให้กับท่านนะครับว่าแอร์โซล่าเซลล์เนี่ยมีวิธีการติดตั้งยังไง มีวิธีการนะครับรับงานยังไงครับเวลาที่ท่านนะครับจะไปรับงานติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์ตามบ้านนะครับท่านจะรับงานยังไงนะครับใช้แอร์รุ่นไหนดีคำนวณยังไง ติดตั้งแผงยังไง ติดตั้งแอร์ยังไง ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเรียนให้ได้เลยนะครับเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยโอ้โหจะโฟกัสแล้วก็จะสอนเรื่องแอร์โซลาร์เซลล์ให้ท่านด้วยนะครับรวมทั้งนะครับจะสอนติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์ภาคการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับและเมื่อเรียนจบแล้วนะครับทางอาจารย์ก็ยังจะเปิดให้นะครับผู้เข้าอบรมนะครับมีการถามตอบนะครับเพื่อให้ผู้เข้าอบรมนะครับสามารถนำความรู้ที่ได้รับการอบรมในวันนี้นะครับไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนจะได้รับประกาศนียบัตรนะครับแล้วก็ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับแล้วก็มีกลุ่มไลน์ต่างๆให้ผู้เข้าอบรมนะครับเข้ามาปรึกษาเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับในการที่นะครับเรียนจบไปแล้วนั่นเองครับ เอาละครับและสำหรับท่านนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้าอบรมคอร์สอบรมนะครับโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถติดต่อนะครับทีมงานร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับคอร์สอบรมคอร์สนี้นะครับทางอาจารย์นะครับเปิดสอนทั้งหมด 2 วันเต็มนะครับเป็นการใช้วันหยุดนะครับให้เป็นนะครับวันแห่งความรู้เพื่อทำให้ท่านนะครับสามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับอาจารย์จะสอนในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเริ่มต้นจากเดือนนี้เลยนะครับเดือนนะครับมกราก็มีสอนนะครับปิดรอบไปแล้วนะครับแล้วก็มาเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มีสอนนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเปิดคอร์สที่นะครับจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็เปิดคอร์สสอนนะครับที่นะครับจังหวัดสระแก้วครับ2จังหวัดนะส่วนเดือนมีนาคมเดือนเมษายนแล้วก็เดือนต่างๆนะครับเดี๋ยวนะครับพี่หมีจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเดือนนะครับมีนาคมนะครับเดือนเมษายนหรือว่าเดือนอื่นๆเนี่ยเปิดสอนที่ไหนแล้วก็วันไหนบ้างนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับในตอนนี้นะครับติดต่อนะครับทีมงานร้านพี่หมีโซเชียลได้เลยครับโดยการทักไลน์นะครับ @AEC บานเขียนติดกันเลยนะครับหรือนะครับใครอยากสแกน add ไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับพี่หมีขึ้นนะครับสแกน QR code ไปให้แล้วและสำหรับคนที่สนใจอยากจะโทรศัพท์มาปรึกษานะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0809869999 นะครับ 0809869999 สำหรับในวันนี้พี่หมีต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ